วันเสาร์ก็มานั่นแหละก็จะแบบพระ
อาทิตย์ครับอาทิตย์
วันที่เขาบวชพระ
บวชครับ
วันเสาร์
เราต้องเคลียร์ใช่
กราบไหว้กัน ตลอดคนกราบไหว้แล้วไม่ได้
เดี๋ยวเราจะอัญเชิญยอดพระเกศขึ้นไป ไว้ข้างบนกันนะครับ โดย ผู้อัญเชิญพระเกศวันนี้คือ ผู้อาวุโสสองท่านนะครับคุณชัยรัตน์เฟื่องอารมณ์ ส่วนข้างบนนั้นจะเป็นคุณสุเทพประยุพิทักษ์ครับ
ตัวป้อมตั้ง
<laughs>
ขึ้นสะดวก
นักกีฬาคือนักเตะบอลอยู่เลยพี่เตะพี่เลย
ผูกข้อเคอไม่ก็ดีสิ
ยังเตะบอลอยู่เลย
ผมทำลำไทยเจ๊กอย่างเดียว
<laughs>
นิดนึงใช่ไหม ได้เลยกัน ได้นะเดี๋ยวแต่ยืนรอปุ๊บ
ถามว่าโดยรวมได้อยู่
ได้เลย
เอาข้างบนถ้าข้างบนได้ก็พอละ เดี๋ยวที่อื่นเราค่อยๆทำทีหลัง
ได้ครับ
ได้เลยพี่
ได้รอบแล้วครับ
ได้ครบรอบแล้วแต่ว่ามันจะเหลืออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่หน่อย ตัวป้อมสั้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยกิ้ว
ใช่ไหม จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย บันไดก็ไม่มีดีกว่าเนี่ยมีบันไดก็จะ
โจโจ
โจรับโจให้พี่ยืนข้างหน้า
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องใส่ พี่ต้องใส่ข้างหน้า
โทษนะแบ่งต้นนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ โอเค
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยว ปิดตรงนี้เพิ่มหน่อยนะครับเมื่อกี้จับมาเนี่ย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะแก้ไขให้ครับ
เพิ่มหน่อยนะครับ เอาขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
สาธุ
คิดทำอะไรสมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะ
สาธุ สาธุ
โอเค
อะไรนะพี่
ครับขอบคุณครับ
นั่งแล้วก็ได้กับขา
พี่ตัวได้ง่าย
แก้ว
อีกแล้ว
ยังไม่ได้ปิดไม่เป็น
โอ้โห
โอ้โหจะลงลำบากนิดนึงขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นครับ
ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัวมันหนักไง
ใช่
ตัวเนี่ยมัน 80น้ำหนักตัว80
น้ำหนักตัว
อืม
เวลาขึ้นเนี่ยมันเท่ากับเรารับน้ำหนักตัวทั้งตัวขึ้นไป
นั่นน่ะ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 
ขาเราไม่แข็งแรง
เฮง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 
เฮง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 
เฮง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 
สวัสดีครับสาธุครับสาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวพี่กลับก่อนเนาะ
ครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดินทาง เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
พี่จ๋าสวัสดีครับ
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
อ๋อพี่จ๋าอยู่
พี่ตามอยู่
ถามอยู่
วันนี้เป็นวันที่2ของงานปิดทองที่วัดลาดสนุ่นครับงานปิดทองคำแท้ถวาย เมื่อวานก็ได้ปิดทองยอดพระเกศนะครับ แล้วก็ศกไปเรียบร้อยวันนี้ จะมาปิดส่วนที่เหลือครับ โดยวันนี้มีสองสาวมาก่อนเลยสาวแบมกับสาวไก่นะครับ แล้วก็จะปิดทองส่วนพระวรกาย เมื่อเสร็จแล้วก็จะทำส่วนจีวรต่อไป
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเริ่มเป็นงานปิดทอง ส่วนที่2นะครับงานปิดทองส่วนที่ 2
พระบูชามหาโภคะวโห มหาโภควโห มาเป็น
โดยเพื่อนไก่ครับ
พระขอ
นี่เพื่อนไก่มาปิดทองได้ปิดทองแท้ด้วยในชีวิตครั้งแรกเหมือนกัน โดยมีแม่หมออุ้ยครับแม่หมออุ้ยเป็นคน คุมการปิดทองครับสอนการปิดทอง
แต่มาแล้วครับ
คุณชลัดมาแล้วนะครับ
ตรงแขนได้ไหม เข้าใจ ติดต่อ ต้องภาวนาทุกครั้งที่ปิดนะคะ ก็อย่างพี่ๆอะค่ะ
ดี
ทำแค่ เรามาทำถ้ามันเป็นอุปสรรคแล้วก็
พี่มายืนตรงนี้ดีกว่าพี่ไม่ถนัดมาพี่อย่าดื้อ
ธนา
พี่อย่าดื้อมาเร็ว
พี่ไม่ดื้ออยู่แล้วพี่เป็นคนรัก
พี่ตามขามาตรงนี้เนี่ยพี่ตาม
ไม่ได้อะ
ศีรษะมา
ตัวมันสูงไง
พี่ตามอาจจะต้องอ้อม
กำลัง
ตัวมันสูง
พี่ตามมาเข้าช่อง
หาที่ที่จะต้อง
พี่ตามเข้าช่องนี้
ปิดเราเป็นตัวเล็กๆเราก็เลยอยู่ตรงไหนก็ได้ครับพี่ตามตัวสูงอยู่
อุปสรรคตัวสูงใหญ่มันลำบาก
นู่นลำบากเลย
โอ้
ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบหน่อยลมพัดแรงมัน ทำให้ทองปลิวได้ง่ายๆช้าๆอย่าให้พู่กันโดนสีเหลือง
เห็นไหมนี่ดูที่นี่มันจะเข้ามาได้เนี่ย
โอเคได้ไหม
เราก็สำเร็จแล้วเราก็ทำงานได้
จับหลังช้างเปิดเท้าช้างครับ
เปิดที่
แก้วนี้ได้ยัง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ที่เป็นงานเพื่อน งานเกิดเพื่อนอายุ70เห็นไหมเปิดปลิว
ปลิว
ก็ทำไมเปิดแล้วปลิว จบที่ไหน ได้ ปลิวเลย
นี่ครับตรงส่วนพระหัตถ์นะครับพระหัตถ์ขวา ปิดโดยคุณชลัดเฟื่องอารมณ์นะครับ
ครับ
มือขวาสวยมากครับ
ขวาเพิ่มผมถนัดซ้ายครับ
ไม่เป็นไรครับได้สองฝั่ง
บริจาคทอง
มือขวารับเงินนี่พี่มือซ้ายถือไม้
จ้า
เอาทองอีกไหมคะ ต้องการทองบอกสิคะ
เวลาผ่านไปครับงานปิดทองก็ เดินหน้าไปมากแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทั่วทั้งองค์ ไหนดูที่พี่ตามปิดพระหัตถ์เป็นไงบ้าง โอ้โห
สวยงาม
โอ้โห ข้างบนก็กำลังปิดอยู่นะครับ
ครับ
มีท่านเจ้าอาวาสวัดลาดสนุนครับกำลังทำพิธี ปิดทองคำนะครับ ใช้นิ้วครับหลวงพ่อ ปิดไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะใช้พู่กันปัดอีกทีครับ เหมือนรู้คิวเลยอะ กล้องแพนปุ๊บมีมือเป็นโฟกัส ขณะนี้เวลา
จีนอ่ะ
5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นแล้ว งานปิดทองก็ยังเหลืออีก ส่วนหนึ่งนะครับ
ท่ามกลางกระแส
เครื่องบิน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 จิ้วเครื่องบิน เห็นยังมองเห็นเครื่องบินป่ะ
อ๋อเห็น
หอได้แล้ว <laughs> หอได้แล้วโอ้แล้ว
ดูมันหัวเราะมันหัวเราะแบบ
นี่ครับ เดี๋ยวต้อง
โอ้ยลมไม่ไหวไปตรงนู้น
แขนนะครับลมแรงมากลมแรงมากต้องระวัง
เสียทองเปล่า
วันนี้ น้องแบมก็ยังอยู่อีกนานครับปกติกลับแล้วบ้านแล้ว
ๆมึงรู้ได้ไงไอ้ที่มึงจะพูดดักเขาดิเฮียเขาจะไปอยู่แล้วมึง
<laughs> อะไรนะ
มันพูดดักเขาทำไมอ่ะเขาเลยไม่กล้าไปเลย
ไม่บอกตอนนี้ยังอยู่ไงแต่กลับไปแต่ไม่รู้
เดี๋ยว ปิดกล้องก็ไปละ
<laughs> อีกกล้อง ก็จะถ่ายอย่างตอนนี้เลยโอ้ยได้เยอะเลยเนี่ยได้หลายนาทีเลย เหลือเยอะเลย เพราะว่า แบบว่าไม่ต้องรีบแล้วเพราะเอฟของทุกอย่างในตู้เย็นเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า มื้อนี้เย็นนี้จะกินอะไร
พรุ่งนี้แบบ
โจ้ต้องคุมงั้นเลยเหรอ
อะไรครับ
ต้องยืนคุมงี้เลยเหรอ
ต้องยืนครับผมเป็นโล่กันครับ
ทำไมไม่ไลฟ์สดอะไลฟ์สดเลย
พักบ้างก็ดี
แหมก็เป็น
ฮะ
พักบ้างก็ดีครับไลฟ์สด
เพื่อน ก็เข้าไป TikTok โจซาบ้าบอแล้วเดี๋ยวก็เปิด TikTok ดูเขาไลฟ์สด
แบ มบอกว่า พังไปกี่เครื่องแล้ว
โทรศัพท์เป็นสองเครื่องนะครับผม
แบมว่าเดี๋ยวซื้อเครื่อง3เครื่อง4เครื่อง5ได้อีกไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เหรอ
ยังไม่ได้อ่าน
ไม่อ่านดิ
เอาแล้วไปอ่านใช่ไหม
เขาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวซื้อเครื่อง3เครื่อง4เครื่อง5ได้ พังไปเถอะ
ฟังไปเถอะ
เออ
เราร้องเพลงเพื่อซื้อโทรศัพท์
เดี๋ยวเครื่องเก่าผ่อนได้หมดเลย เครื่องนี้ยังผ่อนได้หมดเลย
ไอ้ข้าใจร้ายวันไหนไม่ไลฟ์สดก็ไม่ได้ใช่ไหมกินไม่ได้นะไม่หลับ <laughs> บอกสิว่าใช่เอาดิ เป็นไง
ไม่กล้าพูด
ท่อนแขนเกือบเต็มนะครับท่อนแขนเกือบเต็มแล้วเหลือแต่ตรง พระเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพระนาภีก็ไม่ใช่พระตรงท้อง
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นระเบียบเงี้ยเนี่ยฝีมือเขา เป๊ะถ้าเป็นคุยคุยอย่างเงี้ยพวกกู
มาแล้ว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 
โอ้
อย่าพูดดิไม่ต้องแปล
อ๋อไม่ใช่ต้องแบบเอาต้องไปแล้ว
ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล ไม่ต้องแปล เห็นไหมก็เลยไม่กล้าปิดกล้องไงกายทำไงดี ยอมไม่แบตเอาแบบโจ้ไหมถ่ายแบตหมด
ให้แบตหมดไปเองค่ะ
ถ่ายไปเลยถ่ายแบตไม่หมดไปเลย
พอแบตหมดเขาพูดว่าอะไรวะพี่เขาบอกว่าเขาเป็นไทยแล้ว
เอาแบบทำไม
เอาละ
แบบทำไมทำอย่างนี้แบบทำไมทำอย่างนี้เอาละงานเข้าละ
สันดอน
แบบทำไมทำอย่างนี้
อย่าเอาสันดอนเก่า
นั่นไงนั่นไง เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เริ่มละเขาล้อเล่น
อย่าให้ขุดเอง
งานของเรา
นิ่งมาเที่ยว
เขาอำเขาอำ
ใหญ่
เขาพูดเล่นอย่างนี้เอาจริง เอาจริงน้ำเสียงเอาจริงนะ แบม ทำไมเล่นอย่างนี้เรา
อันนี้แม่หมอว่าแม่หมอเริ่มดูสัญญาณดวงแล้วเป็นไงดูได้ ช่วงดวงเมืองตอนนี้ไงบ้างดวงเมืองตอนนี้
ละสาย
เอาตอนเนี้ยโจ้น่าจะแย่แล้ว จับยามสามตาโจ้แย่
รถ เดี๋ยวไปฉี่ล้อรถเบนซ์4 ล้อ ใช่ ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
ตาใจกว้างนะเนี่ย
นี่อะไร
น้ำเสียงเงี้ยไม่ปลอดภัยครับ ไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวแม่หมอจับยามทำตาก่อน
เฮ้ยเห็นใจกูด้วยว่าเวลาเก่ากับ3 คน กลัวอยู่ในเหตุการณ์ทุกที เขาเรียก pollution เริ่มไม่ดีแล้วมลภาวะเริ่มเป็นพิษแล้วขึ้นไปปุ๊บ
หนูกลับบ้านแล้วเหรอ
ตัวไพ่มาอย่างแรงเลย
ทีหลังก็พูดเบาๆสิพี่
อย่าย้ำอีก
ไม่โจ้แล้วอยู่ใกล้กันด้วยนะปิดทองใกล้กันด้วย
พี่คิว ขอหูพี่ข้าวเลยได้ไหม ผมยังไม่ได้ยินอะไร
เอาขอหูตึงบ้าง
ขอหูตึงบ้าง ขอหูดับได้ไหม
อย่าพูดเสียงดังพูดเบาๆได้ยิน
โอเคโอเคหูดีแล้วใช่ไหม ไม่รับผิดชอบพี่เนี่ย
พี่จิวบอกพี่แก้วสิ
กูอยากเปลี่ยนเรื่องไอ้จิวกูอยากเปลี่ยนเรื่องนะเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้แล้วไง แบมโยนระเบิดอาจจะอยู่นะ
มือวางระเบิดโยนระเบิดมาตูมใหญ่เลย
วางระเบิด ใครจะไปคิดว่าแบมจะกล้าวางระเบิดข้างๆเนี่ย
ร้ายนะเราอ่ะ
พรุ่งนี้โจมาวะ
นี่มาไหมเนี่ยหรือต้องไปเยี่ยมโรง
ไอ้นะ
มันไม่ใช่เหตุการณ์จริงมันเป็น
พยาบาลหน่อย
เดี๋ยวผมต้องไปสักตี
แค่
2เลย
บทละคร
ไม่ต้องรอ
บทซ้อมบทซ้อมบท
พี่มันใช่มันไม่ใช่เหตุการณ์จริง
ซ้อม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 
ซ้อมบทไปก่อน
ซ้อมเหมือนมากเลยอ่ะ
มันไม่ใช่เหตุการณ์จริง
ซ่า
ค่ะ
นี่คือหน้าจริงของเขา
อุ๊ยนางร้ายมากเลยอ่ะ
เห็นยัง นี่คือหน้าจริงของแบม เนี่ยจิวแบมจริงๆคือตัวนี้
โอ้โห
นี่ อุ้ยหน้าจริงเขาเป็นอย่างนี้
โอเค
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อย่าให้เจอ
เป็นไงล่ะ ดูนี่เป็นไงล่ะ
อย่าให้เจออย่าให้เจอตัวจริงนะ
สายตาพร้อมเลยสายตา
ถ่ายไว้ด้วยเหรอ
ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
แบมบอกอย่าเหยียบ
เขามีหลายร่างเขามีหลายร่าง แล้วแกทำบ้างดิทำหน้าทำตัวทำตาอะไร โอ้ย
หมด ทำไมได้
นี่
หมดแรง
ดู ของจริงดูนี่อ่ะซ่า ไอ้โจมันดีใจมาก
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหตาทั้งถนนมาโดนกล้อง อีกทีดิ ทีดิ5 4 3 action เร็ว
เดี๋ยวไม่กัด
หนังมาร้ายเร็ว ไอ้โจบอกดีเนี่ย
พี่รู้ไหมที่นางทำเมื่อกี้เนี้ย นั่นหน้านางอย่างนั้นเลย
คุณก็อย่าไปย้ำสิ
อ่ะ
อย่าไปย้ำผม
ผมคิดละ
อย่าไปย้ำ มาลายตัวจริงอยู่นี่เองครับท่านผู้ชม นี่นะฮะดูรูปเป็นพยานครับนี่โอ้โห
จริงเหรอ
แก้วใส่หมวกไหมคะเนี่ย
งานปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยวัดลาดสนุ่น วันที่ 2ได้สำเร็จเสร็จสับไปในแผ่นสุดท้ายลงไปแล้วเย้สุดท้ายยัง
ยังใจเย็นๆ
ครับยังนะครับ
พี่อย่าวู่วาม
ยังไม่สุดท้ายนะครับ ใกล้จะถึงแผ่นสุดท้ายสำหรับงานวันนี้แล้วเพราะแสงหมด ตกเย็นแล้วนะครับนี่ งานปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยวัดลาดสนุ่น เป็นแผ่นทองคำแท้ แต่เป็นแผ่นเล็กเลยปิดยากนิดนึง พรุ่งนี้จะมาปิดทองต่อ